ปลาหมดทะเลอีกแล้ว ปลาบอกว่าโอ๊ย
<laughs> กู
หมดทะเลอีกแล้วลูกเลิกไปหมดแล้ว พอถึงหน้า ปลาบอกโอ้ยายเบลลี่เขาเอาแล้วเอาอีกแล้ว แต่อร่อยจริง ฉันเคยกินแล้ว มันคิ้วนะ เออไปหาอะไรกินที่งานดีกว่า ทุกคนไปหาอะไรกินที่งานกันดีกว่า เนาะไปหาอะไรกินที่งานกันดีกว่า แบบเหลกูเหลกู ตอนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ฝั่งหนึ่ง เราเจอกันที่วัดนะคะมองบนนะคะ เราไปที่วัดนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดกัน เอารองเท้า เตรียมพร้อม
พี่พิมพ์ติดกันนะคะ ทาปากยัง
ยังค่ะแป๊บหนึ่งสักครู่สักครู่ สักครู่นะคะปากวันนี้สีส้ม เดี๋ยวขอสีส้มสีส้มแบบฉ่ำๆ
ไปเจอกันที่วัดจ้า ไปจ้า
ไปจ้ะ ไปอยู่แล้วจ้ะ
ไปเลยจ้า
ทุกคนเจอกันที่วัดนะคะเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดกันที่วัด ของอาจารย์ อยากได้บูเต้เบอร์สามจังเลย นะครับ เจอกันที่วัดนะจ๊ะอันนี้พักต้องเอาไปก่อน
วันนี้พระต้องตะลึง
ก็เราสวยที่สุดอยู่แล้วนี่ในตรงนั้นนะคะก็ต้องตะลึงไหมอะ
อุ้ยคนดูแปดร้อยทุกคนไปไปวัดกันจ้ะขนตาปึ๊บปึ๊บ
มาค่ะเดี๋ยวทาลิปก่อนนะคะสีส้มวันนี้ เออมีขนตาเลือด เพราะว่าเราได้ขนตาล่าง ตอนแรกชุดจะเป็นสีส้ม แต่ เกรงว่าสีส้มเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับ กับคนในวัด ทำไมไม่เข้าใจกันบ้าง
ใกล้เสร็จยัง
ใช่แล้วทาลิปแล้วครับ เปลี่ยนเสื้อได้เลย อัดคงอัดคลิปอะไรกัน
อ้าวอัดคลิปเออว่ะคลิปใหม่นี่หว่า
เดี๋ยวคลิปหาข้างล่างคลิปขายปลาฝากนิดนึงตอนเดินขึ้นรถ
อ๋อ ไม่ไอคลิปไอทูทู
โอ้ไม่ถูถูแล้วอย่าพึ่งไม่ถูแล้วหมดอารมณ์ถูแล้ว
ได้ได้
เดี๋ยวค่อย
ไม่ถูไม่แผลตอนนี้ละเดี๋ยวค่อยถู
เดี๋ยวค่อยถูนะคะ เดี๋ยวค่อยถูกัน เดี๋ยวค่อยถูกันคืนนี้นะคะ ตอนกลับมานะคะ อุ้ยเกรงใจทุกคนเลยใส่ขายาวกันหมดเลยมีเจ๊ก๊อฟใส่ขาสั้นเลย ไม่แต่เห็นว่าไปวัดไงแล้วก็แบบชิลไง แต่ว่าแต่งตัวน่ารักนะวันนี้ก็เลือกน่ารักก่อน
ใคร
อืม
มันเป็นงานเที่ยวเราไม่ได้ไป
ใช่ไหม
เดินหาอะไรกิน
เออ
เย้
เย้ไปหาอะไรกินกัน
เย
เย้้ไปหาอะไรกินกัน
อ้าว โอ๊ยมาอีก
เย
ค่ะ
แล้วเหรอ
ไปหาอะไรกินกั้นค่ะ
มาอีกแล้วเหรอสร้อยคอ
เย้
ไปหาอะไรกินอันเก่าเอามาใส่อันเก่าค่ะอุ้ยเจ๊กระเทย
แล้วอย่าคิดเงินนะ <laughs> ชอบเขียนบินมาส่งเดทไปหมด
เราใช้เนี่ยมันก็ต้องมีการ reuse ยีนรีอะไรกันบ้างเขาเรียกว่า
เออ
fast fashion มาเร็วไปเร็วทุกคน ได้ไหมคะแป๊บนึงขอตรงนี้หน่อย
ครับ
เรียก fast fashion แป๊บนึง
โหขนาดแต่งแล้วยังต้องมีโอนอีกเหรอ
ไม่มันเห็นไงมันมันมันไม่เลิศเข้าใจไหมครับคุณขาเวลาคนเขาเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วแบบอุ๊ยตายแล้ว
ไม่ให้คนประกบประชบชิดใกล้ตัวครับวันนี้
เออเพราะว่านี้เราเข้าใกล้แบบว่า สายานุชน
อะไรสายยานุชนคืออะไร
โดนไม่ได้นะครับโดนไม่ได้
อะไรสายยานุชนก็มีแต่สาธุชน
เอาสาธุชนโอเคค่ะ
ไปใส่กางเกงนะ
เอาใส่กางเกงก่อนไปแล้วเดี๋ยวจะใส่เสื้อ
อ่ะคุยคุยกับเอฟ ซีไปก่อน
ใส่กางเกงก่อนค่ะแล้วใส่เสื้อ
ไอ้
พี่ฟอร์ดเปลี่ยนเสื้อมาค่ะ
ได้ครับ
ไอ้ ตะนี่ไปตรงนู้นลูก
ไปพี่ตาแก้ผ้าค่ะ
เอ่อ ตรงนี้เห็นไหมพี่ก๊อฟดูสิไม่เห็นนะ
ไม่เห็นค่ะตรงนี้ตรงนี้เห็นหนูน้องฟอร์ดพี่ตาค่ะทุกคน โอเค หล่อหล่อพี่ตาสวย
เอาพี่ก๊อฟเร็วมันจะสอนเต้นเร็ว
คุยไหนไม่เอาหรอกยังไง
มาอย่างงี้
อุ้ยไม่เอาตลกไม่เอา
แล้วก็ อย่างงี้
ตลกฟอร์ดพี่เป็นคนหน้าตาดีแล้วมันทำอะไรตลกตลกอย่างนี้มันไม่ได้
เออ พี่ก๊อฟใครบอก เฮ้ย
อุ้ยโดนตบหน้านะ
พูดเล่นพูดเล่น
แต่เป็นคนหน้าตาดีๆแล้วมันทำอะไรแบบนี้มันมันไม่ได้มันไม่เข้ากัน
ให้คนอื่นเขาทำ
บ้าเหรอให้มันเต้นอะไร
คนอื่นก็ทำอะไรแบบตลาดล่างแบบเธอมันไม่ได้หรอก
เออจริงให้คนตลาดบนมาทำอะไรแบบตลาดล่างแบบนี้มันไม่ได้ค่ะขอโทษนะคะ
โอ้โห ถ้าเธอว่าเราตลาดล่างเธอมีแฟนเป็นเราเธอก็รวมไปด้วยเลยอะตลาดล่าง
อุ๊ยเออจริงอาจารย์ทำไมพูดอย่างนี้น้องเขาสูงส่ง
อ่ะพี่ก๊อฟดูข้างหลัง
มาครับ
บังครับไม่ให้เห็น
มา
อันนี้ใหญ่
สวัสดีครับทุกคน
เอาลงเถอะเพราะว่ามันสูงว่ะ
พี่ก๊อฟแต่งหน้าเก่งมากแต่คิ้วเบี้ยวนิดหน่อย
เออมัน มันจะได้ไม่
ก็จริง
อะไรนะคิวเบี้ยวอีกแล้วเหรอ
เออเนี่ยมีคนพิมพ์เนี่ยอันนี้พูดจริงนะเนี่ย
สาธุเก้าเก้าเก้าใครพิมพ์ว่าคิวเบี้ยวขอให้
พี่พี่เต้าทูบอกว่าเสียว
ใครพิมพ์ว่าคิ้วเบี้ยวขอให้หามันเบี้ยว
อุ้ย
ก็เบี้ยวอยู่แล้วหนูรู้เอียงด้วย
เอาละ เอ่อพี่ปอบอกว่าอย่าหลุบ
อย่าเลยนะ
<laughs> อย่าหลุบ
อย่าหลุบ
อย่าหลุดไปว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าแบบอย่ากวงส่งติงอะไรหรือเปล่า
อย่าหลุดไปว่าอะไรอ่ะ
อย่าหลุบภาษาชาวบ้านก็คืออย่าแบบ
มา
อุ้ยฝัดเข้ามาแป๊บเดียวคนดูหนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ้ยฟอร์ดหล่ออ่ะหุย
เออ
อุ้ยฟอร์ดหล่อมากเอาดีๆแก
เอา แน่นอนสิ
อุ้ยฟอร์ดหล่อดูดิ
ตาป่วยเหรอใช่ครับแกไม่สบายครับ
ไป
พี่ตะ
บ้า
เห็นปะ
หล่ออุ้ยจริงด้วย
ตามป่วยเหรอ
นะ
อ่ะเราลองออกไปเล่นแล้วพี่เข้ามา
มีน้ำมูกมันอยู่ไม่ได้ป่วย
อ่ะ
เออเต้นเต้นเออ
จะมา
เลิศเปิดม่าน เปิดม่านเลิศ เลิศมาก
พอละ
ฟอร์ดลืมมือถือ
ได้ครับ
อุ้ยไอโฟนสีส้มตายแล้วไฮโซ
ไฮทรงไฮโซ
ไอโฟนสีส้มไฮโซมาก
เลิศเลยล่ะเออเห็นป่ะเจอกันนะครับเย็นนี้
ไอโฟนสีส้มทำไมไฮโซจังอ่ะ ทำไมไอโฟนสีส้มไฮโซจังอ่ะ
<laughs> เจ๊ปอเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอกันเลยเจ๊ปอ
เจ๊ปอไหนอ่ะ
ไปไหนกันครับไปวัดครับพาพี่เฟรรี่ไปวัด
เจ๊ปอไหนอ่ะ
ไปไหนก็ได้ทำไมต้องวุ่นวายกันนะ
เออวุ่นวายสาระ
ไปวัดไปวัด
เขาจะไปไหนก็เรื่องของเขาเขามีเท้ามีอะไรอาจารย์นั่งค่ะ
ไม่ใช่เรื่องที่พวกเธอจะต้องมารู้เรื่อง
ไฟจราจรก็มาเออว่ะ
เออใช่อาจารย์เข้ามาสินี่ไง
เออว่ะ
อ่ะเขียวเหลืองแดง
เขียวเหลืองแดง
เออเขียวนี่คือไปแดงคือหยุดอนุเตรียมตัวจะเลือกจะเลือก
หยุด หยุดตรงนี้
จะเลือกไปจะเลือกหยุดหรือจะเลือกเตรียมตัวอาจารย์เชิญนั่งค่ะ
หยุดกับคนนี้
เชิญนั่งค่ะ
นะมันเป็นแบบอะไรไม่รู้อะ แบบเหมือนแบบเสียงแบบ
เอาของมา
เกี้ยวเก้าเกี้ยวเก้า
อืม
เป็นหวัดกันหมดเลยเว้ย
เออนั่นน่ะสิ
ติดกันหมดเลย
พี่ตามมาค่ะ
แม้ว่ามันจะด
เดี๋ยวพี่ตาสับข้างหน้าเหมือนกัน
ีสักแค่ไหน
แต่แป๊บนึงแป๊บนึงขอ
หยุดกับความรักทั้งหัวใจ
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะมาพี่ตั๊กค่ะ
หยุดอยู่ที่เธอคนเดียว
โอ๊ย โอ๊ย อะไรของกระเทยก็ไม่รู้ วุ่นวายไปหมดมาค่ะ
เอาดีๆ
เอง ขอ
ไม่ทันแล้ว
ฮะ
ไม่ทันแล้วมันจะอัดวิดีโอ
ทำไมอ่ะอัดวิดีโอตอนไหนอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
มันแน่นอันนี้มันแน่น
ดี นี่แหละชอบแบบนี้แหละ
เอ้
เออแบบนี้แหละ
เอ
ย
เดินได้แบบ
้ ยไม่สวยเลย
เดินได้แบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
พี่ก๊อฟแต่งหน้าเขียวมาก
โดนตบใครพูด
อ่าเรียบร้อย
ใครพูดอย่างนี้มาให้ตบทีไป ใครพูดอย่างนี้มาตบสักทีสิ อุ้ยแต่แบวว่ะ แต่ว่าเราไปงานศพแล้วเราแบวแบวนี้มันคง
เราไม่ได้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 
ออร่าวะ
ต้องเก็บผมเก็บอะไร
มันคง เออมันคงจะนี่เกินไปมัน
ให้ดูเรียบร้อย หรือไม่ล่ะบนหัวเราติดโบดำไปเลยพี่ก๊อฟ
ได้ก็ก็ไม่ต้องมีโบดำวันหนึ่งแล้วก็มีดอกไม้วันหนึ่งไงเพราะมันมีสองวันมันก็ต้องโบดำวันหนึ่งดอกไม้วันหนึ่งไหมอ่ะ
ใช่โบดำ อืม
แต่แป๊บนึงนะคะ
โอ้โหแดดลงเต็มเต็มเลย
แต่ออร่ามากเลยนะนั่งก่อนได้ไหมแป๊บนึง
จริงเลย แดดมันเข้าจะให้นั่งยังไงล่ะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งวีนมาแต่งตัวสวยนะชอบเป็นอย่าง
แป๊บนึงนะ เอออย่าเพิ่ง
เออ
นี้ตลอดเลย
น่ะแล้วไปเปิดแดดมัน เข้าหน้ามันจะเยอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เปิดแอร์อยู่
โอ้ไม่ใช่
อ่ะคอนเทนต์ไม่มีอ่ะ
แดดมันส่องหน้าอยู่จะให้มานั่งทนแดดมันก็ตายสิ
ก็ไม่ได้จะถ่ายหนึ่งชั่วโมงด้วยล่ะ
เออไม่รู้เรื่องรู้ราว
เออเออเออเอาแล้ว
ไม่รู้อะไร
เดี๋ยวนี้ฉันขอออกไปจากนอกห้องกับพี่ตาก่อนนะคะเออแล้วก็ถ่ายช้อนหลังช้อนหน้ากันโอ๊ยฉันเกลียดมากแล้วติดฉันหรือเปล่าเนี่ยฉันฟ้อง
อืม
พี ดี พีไอ
ไม่ติดหรอกไม่อยากถ่ายติดหรอก
นะ เรื่องนี้น่ารักโอเค
อืม เอ้ยรูปนี้ดี
เรียบร้อยค่ะไป
เหนียงทั้งนั้นเลย
โอ้โห
เดี๋ยว
ดูอ่ะ
ทำไม
เนี่ย
รูปเขียวเหลืองแดง
อุ้ยอย่ามันแดด
พี่ก๊อฟ
ฮะ ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรชี้อะไรฉันงง
เออ
โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายเสร็จแล้วจุ๊บๆเจอกันที่งานนะคะ
เสร็จแล้วเหรอ
บายเสร็จอ่า
ทานี่ให้อาจารย์ก่อน
อันนี้พี่ตานะคะหล่อมากเราจะมาแนะนำ
ทาหน่อย ทาน้ำลายเอาเอาครีมมาทาทาให้อาจารย์หน่อย
เราจะมาแนะนำทุกคนกัน สวัสดี สองพัน คนครับอุ้ยเยอะมากอ่ะไม่ใช่ไม่นี่เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
อย่าลงมาทางนี้
โอ้โหฉันคงไม่เอาไปฝั่งนั้นหรอก
เลยเอามาทาหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพี่เอื้องครับ
ไม่รู้ว่าขาลายคอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะครับ
งานไหน
เอออะไรเครื่องพี่แพรรี่ครับแต่เราไปที่เครื่องพี่แพรรี่เลย
เออเดี๋ยวโทรหา
แต่เราไลฟ์ที่เครื่องพี่แพรรี่นะครับ อยากเอาหวีไปด้วยเมื่อกี้เอาหวีไปวางไว้ไหนวะเนี่ยแป๊บนึง
ดีดีดี เอาหวีไปด้วยเลย
นี่เอาอยู่นี่
ไปป้องกันไว้
อะไรอ่ะ
ไม่พี่เขาต้องเอาหวีไปด้วยเดี๋ยวนี้กดไปไว้ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง คนดูเยอะมากเลยอ่ะเมื่อกี้
คนดูคนสวย
แน่นอน
เขาไม่เคยเห็นคนสวยอะแถวบ้านเขาไม่มีกัน
คนสวยแบบประหลาด
โดยเฉพาะ
คนสวยแบบทั่วไปมีแต่คนสวยแบบประหลาดอย่างนี้มีแค่ที่นี่ที่เดียว
จบจบแล้ว แสงไม่มีแล้วพี่พี่พี่แสงไม่มีแล้วแต่เมื่อกี้คือหน้านวลจริงพอเปิดแสงอันนี้รู้ใช่
จริงจริง ก็ถ้าอยากแบบด่าว่าหน้ามืดก็เชิญ
นี่ไงไม่มีแสงแล้ว
เมื่อกี้แดดมันเข้า
เออเข้าใจไหมเดี๋ยวมาตีเลย
ไม่เข้าใจหรือไงเนี่ย
ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจ
เออ อาจารย์มาหวีอาจารย์มาหวีผมหน่อย
แดดเวลาแดดมันเข้าแล้วเดี๋ยวหน้ามัน
อุ้ยทำไมหน้าพี่ก๊อฟเป็นอย่างนั้นเล่า
โอ้ยใครแกล้งฉันเนี่ย
ฟิลเตอร์ไง
อาจารย์มาหวีผมหน่อยเพราะว่าก้มๆนั่งๆเงยๆก้มๆนั่งๆเงยๆมาหวีผมก่อนเพราะเมื่อกี้ก้มๆเงยๆไง
ไหน สวยแล้วเนี่ย
อ่ะสวยแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค
อะไรกันต้องหวีอะไรกัน
อืมเวลา
สวยแล้วเนี่ยต้องหวีอะไร
แวว โอ้โบไม่เกรงใจเจ้าวาดเลยอาจารย์มานั่งนี่ก่อน
เก็บทรง เออ
โบไม่เกรงใจเจ้าวาดเลยโบใหญ่มากเลย อีโอ๊ตอีโอ๊ต
ไฮโซโบใหญ่ แต่สวยดี
เออได้นั่นแหละมันทำให้ไม่เวลาโบใหญ่ทำอะไร
อุ้ยแดดแดดแดด
ไม่มี เวลาโบใหญ่มันทำให้อะไรรู้ปะให้หน้ามาดูเล็ก
ทำไมครับ อุ้ย
จริงๆ
พี่ก๊อฟ
นะ
แดด
แต่โอเคอ่ะแค่นี้ค่ะเสร็จแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกัน พอแล้วเนาะ